นี่คือกระบอกมหัศจรรย์ที่ทำให้เพื่อนๆสามารถทำน้ำผลไม้ปั่นได้ภายในเวลาเพียงแค่1นาที โดยไม่ต้องไปซื้อใครเลย ปกตินะ ถ้าเราอยากน้ำผลไม้สดๆอ่ะเราต้องไปซื้อเขาใช่ไหมแก้วหนึ่งก็ไล่ไปตั้งแต่
หรือไม่ก็
30 จนถึง 80 หรือถ้าในกรุงเทพนี่เป็นร้อยนะ นี่วิธีการง่ายๆแค่ใส่ผลไม้ลงไป หนักๆเลยเราเลือกได้ไง
ส้ม ใช่อยากกินอะไร
เราเลือกได้ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ปุ๊บ นี่แล้วก็ปิดฝาเฮ้ยเราอยากกินนมด้วยเป็นนมส้มปั่นเอานมที่เราชอบได้เลยใส่ไปหน่อยนึงถ้าเสร็จแล้วก็แค่กด2ที
อ่า โอ้โหย
แล้วก็รอ ไม่ต้องเสียบปลั๊กพกไปได้ทุกที่เพราะว่าเขาใช้แบตเสียบสายชาร์จ USB เอาไปฟิตเนสไปทำงานเดินทางได้หมดเลย
ไม่ว่า ไปเที่ยว
โอ้โหกล้วยนม สมูทตี้อ่ะ
โอ้ยสมูทตี้จริงไม่มีน้ำแข็ง
สมูทตี้
แบบน้ำแข็งเนียนไปแล้วอ่ะ
ให้กินแค่นี้ก่อนให้กินแค่นี้ก่อนนะฮะลองชิม
โอเค
นี่เลยนะ
ดีเลยพี่เนียนมาก
ง่าย ง่ายง่ายแต่กิน infinity อยากกินทั้งวันอ่ะ
มันยัง โอ้ทีนี้สบายแล้ว
ไม่ต้องซื้ออันนี้แถมไม่ต้องกังวลปั่นเสร็จไว้กินแล้วอ่ะนี่ เอาเนี้ยเก็บไว้ที่บ้านแล้วเอาแบบพกพานี้ไปนี่
จบถือเก๋ๆไปฟิตเนส
เบาสบาย
ใช่เออ
คุ้มค่าของดีจริงปักไว้ให้ในตะกร้าระวังหมดนะ